นักเรียนทุกคนได้รับจดหมายถึงผู้ปกครองกันหมดแล้วใช่ไหมเอ่ย ครูขอย้ำอีกรอบนะจ๊ะ พรุ่งนี้เรามีประชุมผู้ปกครอง ครูขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองของนักเรียนทุกคนเข้าร่วมด้วยนะจ๊ะ รับทราบค่ะคุณครู พ่อกับแม่ของหนูมาอยู่แล้วค่ะ พ่อแม่หนูก็ด้วยค่ะ ดีมากจ้ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว พรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะนักเรียน สวัสดีค่ะคุณครู มิวกี้เป็นอะไรอะทำไมหน้าตาของเธอดูเครียดจัง เปล่าไม่มีอะไร จะว่าไปฉันก็ไม่เคยเห็นพ่อกับแม่ของมิวกี้มาประชุมผู้ปกครองเลยนะ พ่อกับแม่ฉันงานยุ่งอะไม่มีเวลามางานอะไรพวกนี้หรอก ปีนี้เธอต้องพาพ่อกับแม่ของเธอมาให้ได้นะ คุณครูอยากให้ผู้ปกครองของทุกคนเข้าร่วม อีกอย่างฉันก็อยากรู้จักพ่อกับแม่ของเธอด้วย ฉันจะพยายามพาพ่อกับแม่มาให้ได้นะ เมื่อไหร่พ่อกับแม่จะกลับเนี่ย อ้าวมิวกี้ลูก วันนี้คิดยังไงถึงมายืนรอพ่อกับแม่เนี่ย หนูมีเรื่องจะคุยกับพ่อกับแม่นะจ๊ะ มีอะไรก็เข้าไปคุยกันในบ้านนะลูกนะ ให้พ่อกับแม่พักเหนื่อยสักแป๊บก่อน จ้ะ ว่ายังไงลูก มีเรื่องอะไรจะคุยกับพ่อแม่หรอ พรุ่งนี้โรงเรียนหนูมีประชุมผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ คุณครูอยากให้ผู้ปกครองของนักเรียนทุกคนเข้าร่วม ได้สิลูก พ่อกับแม่อยากไปประชุมที่โรงเรียนของลูกมาโดยตลอด แต่ลูกนะสิไม่ยอมให้พ่อกับแม่ไปเลย คราวนี้ก็สมใจแล้วสินะที่ได้ไปงานโรงเรียนลูก ใช่แล้ว ความฝันของพ่อแม่ทุกคนก็อยากเห็นเพื่อนของลูก คุณครูของลูก และสภาพแวดล้อมที่โรงเรียนของลูก แต่พ่อกับแม่ต้องแต่งตัวดีๆนะ หนูไม่ชอบให้พ่อกับแม่ใส่ชุดชาวไร่ชาวนาเลยอะสวยก็ไม่สวยแถมยังเหม็นอีกจ้าลูก ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เช้าหนูจะไปรอพ่อกับแม่ที่โรงเรียน ถ้าใกล้ถึงเวลาพ่อกับแม่ค่อยตามไปนะ จ้าลูก ทำไมพ่อกับแม่ยังไม่มาสักทีเนี่ย ใกล้ถึงเวลาประชุมผู้ปกครองแล้วนะ มิวกี้ลูก พ่อกับแม่มาแล้ว หนูบอกให้พ่อกับแม่แต่งตัวดีๆไง แล้วทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้มางานโรงเรียนหนูด้วย เฮ้ย พ่อกับแม่กะว่าถ้าประชุมผู้ปกครองเสร็จก็จะไปทำไร่ไถนาต่อนะสิลูก แต่หนูอายคนนะแม่ แต่งตัวแบบนี้เดี๋ยวคนอื่นก็รู้หมดว่าพ่อกับแม่ของหนูเป็นชาวนาทำไมต้องแคร์สายตาคนอื่นด้วยล่ะลูก ไม่ให้แคร์ได้ยังไง พ่อแม่เพื่อนหนูแต่ละคนหน้าที่การงานดีๆทั้งนั้น พ่อกับแม่อะรีบกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลยนะ งั้นเรากลับไปเปลี่ยนชุดกันเถอะพ่อจ้าแม่ อ้าวมิวกี้มายืนอะไรตรงนี้เนี่ยใกล้ประชุมผู้ปกครองแล้วนะ แล้วพ่อกับแม่ของเธอมาหรือยัง คือว่าฉัน อย่าบอกนะว่าคุณลุงคุณป้าคู่นี้คือพ่อกับแม่ของเธออะไม่ใช่จ้าไม่ใช่ ลุงกับป้าไม่รู้จักหนูคนนี้เลย ใช่ใช่เราไม่รู้จักกันสองคนนี้จะเป็นพ่อแม่ฉันได้ยังไงล่ะ มิวกี้เธอหยุดโกหกได้แล้ว พวกเราเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกแล้ว แต่พวกเราแกล้งทำ เป็นไม่รู้เรื่องเพราะอยากรู้ว่าเธอจะทำยังไงทำไมเธอต้องทำแบบนี้กับพ่อแม่ของเธอด้วยอ่ะก็ฉันอายนี่นาที่พ่อกับแม่ของฉันเป็นแค่ชาวนาจนๆแล้วดูพวกเธอสองคนสิคนหนึ่งพ่อก็เป็นนายอำเภอส่วนอีกคนพ่อก็เป็นถึงรองผู้ว่าฉันกลัวว่าถ้าหากเธอรู้ว่าพ่อแม่ฉันเป็นชาวนาฉันกลัวพวกเธอรังเกียจและเลิกคบฉันจะรังเกียจได้ยังไงเธอเป็นเพื่อนของพวกเรานะมิวกี้อีกอย่างพ่อกับแม่ของเธอก็เหมือนพ่อกับแม่ของเราอาชีพชาวนามันไม่ได้น่ารังเกียจเหมือนอย่างที่เธอคิดสักหน่อยเราควรขอบคุณอาชีพนี้ด้วยซ้ำถ้าไม่มีชาวนาพวกเราก็ไม่มีข้าวกินใช่แล้วถ้าเธออายที่มีพ่อกับแม่เป็นชาวนาเธอลองคิดดูสิว่าพวกท่านสองคนจะเสียใจแค่ไหน อย่างน้อยๆพ่อกับแม่ของเธอก็เลี้ยงเธอมาจนโตนะมิวกี้ฉันเข้าใจแล้วขอบคุณนะที่พวกเธอไม่รังเกียจลูกชาวนาจนๆอย่างฉันที่สำคัญหนูขอโทษพ่อกับแม่ด้วยนะจ๊ะที่ทำตัวไม่น่ารักไม่เป็นไรจ้ะลูกพ่อกับแม่เข้าใจ ถ้าอย่างนั้นพ่อกับแม่ไปประชุมผู้ปกครองได้เลยใช่ไหมจ้ะพ่อเดี๋ยวหนูพาไปนะหนูจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักพ่อกับแม่ของหนู พ่อหนูไปโรงเรียนแล้วนะสวัสดีค่ะ ให้พ่อไปส่งไหมลูกไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูไปเองดีกว่าพ่อของเราอ่ะเป็นพ่อที่ดีมากเสียอย่างเดียวจน เราก็เลยรู้สึกไม่ค่อยดีกับพ่อสักเท่าไหร่บ่อยครั้งพ่อน่ะชอบทำให้เราขายหน้ายายหนูลูกพ่อ พ่อมาทำอะไรที่โรงเรียนหนูอ่ะพ่อมาเก็บขวดที่โรงเรียนไงดูสิได้ตั้งเยอะแน่คราวหลังพ่อห้ามทำแบบนี้อีกนะหนูอายเพื่อนเพื่อนของเราอ่ะได้กินแต่อาหารดีๆบางทีพ่อแม่ก็พาไปกินข้าวนอกบ้านส่วนเราต้องกินแต่ไข่ กินเยอะๆนะลูกจะได้โตเร็วๆไข่เจียวอีกแล้วเหรอพ่อนี่กินติดต่อกันมาจะ1 เดือนแล้วนะกินไปก่อนนะลูกนะพ่อไม่ค่อยมีเงินเดี๋ยวพ่อจะไปทำงานรับจ้างเพิ่มพอได้เงินพ่อจะซื้อของอร่อยๆมาให้ลูกกินอิ่มและหนูกินไม่ลงช่วงปิดเทอมเพื่อนของเราอ่ะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดบางคนก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะส่วนเราอะเหรอต้องมาเก็บขวดขายช่วยพ่อทำงานไงล่ะ เฮ้ย พ่อไม่อายเหรอวันๆต้องมาเก็บขวดขายเนี่ยร้อนก็ร้อนขยะก็สกปรกพ่อไม่อายหรอกลูกเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่สุจริตถึงจะได้เงินน้อยหน่อยแต่พ่อก็ได้อยู่กับลูกทุกวัน พ่อรู้ไหมพ่อของเพื่อนหนูแต่ละคนน่ะทำงานดีๆกันทั้งนั้นเลยมีแต่คนรวยๆหนูอ่ะอยากได้พ่อแบบนั้นบ้างต้นทุนของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะลูกพ่อเรียนมาน้อยทางเลือกพ่อก็เลยน้อยตาม หยุดพูดเถอะพ่อหนูไม่อยากฟังแล้วหนูเกลียดพ่อจนจำเอาไว้ ฉันไม่อยากมีสภาพแบบนี้อีกต่อไป ฉันต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแหละ เจ้าพระคุณ หนูไม่อยากจนอีกแล้ว ช่วยทำให้พ่อจนของหนู กลายเป็นพ่อรวยที่เถอะค่ะ สาธุ เพียงฮะอะไรเนี่ยทำไมบ้านของเราใหญ่โตแบบนี้เรารวยแล้วเหรอชโยดีใจจังเลย เทวดาตอบรับคำขอของเราแล้ว ว่าแต่พ่อของเราหายไปไหนแล้วเนี่ย คุณท่านไปทำงานค่ะคุณหนู นานๆทีจะกลับบ้าน แสดงว่าเราไม่ค่อยได้เจอหน้าพ่อเหรอเนี่ย ถ้าอย่างนั้นโทรหาดีกว่า อย่าโทรไปรบกวนคุณพ่อเลยนะคะคุณหนู ไม่ฉันจะโทร ฮัลโหลพ่อ พ่อติดงานอยู่ลูกเท่านี้นะ ค่ะพ่อ ลูก พ่อกลับมาแล้ว พรุ่งนี้เราไปเที่ยวกันเถอะค่ะพ่อ พ่อไม่ว่างหรอกลูก ช่วงนี้บริษัทมีปัญหา พ่อต้องรีบจัดการ เดี๋ยวพ่อเอาเงินให้นะ ลูกอยากได้อะไรลูกก็ซื้อได้เลย พ่ออยู่ด้วยไม่ได้นะ เดี๋ยวพ่อต้องรีบไปทำงานต่อแล้ว แต่พ่อเพิ่งกลับมาเองนะคะ ทุกวินาทีเป็นเงินเป็นทองนะลูก พ่อต้องทำงานสร้างฐานะที่มั่นคงให้ลูก ตอนนี้พ่อของฉันกลายเป็นคนรวย แต่ทำไมฉันรู้สึกแย่กว่าตอนมีพ่อจนเสียอีก ฉันไม่ได้เจอหน้าพ่อทุกวันเหมือนแต่ก่อน มีอาหารเต็มโต๊ะ อยู่บ้านหลังใหญ่ แต่ก็ต้องอยู่กับพี่เลี้ยง คุณหนูคะ คนที่บริษัทโทรมาบอกว่า คุณท่านหมดสติไป ตอนนี้นำส่งโรงพยาบาลแล้วค่ะ อาการหนักเป็นตายเท่ากัน ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าคุณท่านทำงานหนักจนร่างกายรับไม่ไหว ไม่จริงใช่ไหม พ่อคะ พ่อคะอย่าจากหนูไป หนูอยากได้พ่อคนเดิมของหนูกลับมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คะ หนูเข้าใจแล้ว ไม่ว่าจะรวยหรือจน ก็ต่างมีความทุกข์และความสุขปะปนกันไป หนูไม่อยากเป็นคนรวยที่ไม่มีพ่อ แต่หนูอยากเป็นคนจนที่มีพ่ออยู่ข้างๆได้ไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดช่วยหนูทีเถอะค่ะ หนูขอร้อง หนูอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม ยายหนูลูกตื่นได้แล้ว พ่อกลับมาแล้ว พ่อไม่ได้ไปไหนเลย นี่หนูฝันไปใช่ไหมเนี่ย ดีใจจังเลยที่ทุกอย่างเป็นแค่ความฝัน พ่อค่ะ หนูรักพ่อนะคะ รักที่พ่อจนแบบนี้แหละค่ะ พ่อก็รักหนูนะลูก